จบแน่นอนหรอกเสียวไหมแม่
คนตามกันเหนื่อยเด้อปั่นจักรยานขึ้นมอ โอ้โห
นู่นน่ะมองแล้วก็ลงไป
เออพี่จุงนะพี่ดุไม่ไหว
เออ
ไม่ได้กระเช้าเหรอคะเอาไปก็อันนี้เหรออันนี้เอาไหนเนี่ย ไปตัวไหนดีคะ
ไปนั่งอันไหนไปลูก
กระเช้าชมวิวครับ กระเช้าใช่ไหมคะครับ
มานะ
อันนี้บัตรจะใช้คนละใบนะคะ แต่ว่าน้องเสื้อส้มฟรีคนเดียวที่เหลือเสียบัตรก็เป็นสี่ใบนะคะ
มาสามผู้ปกครองไม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
สามคน
อ๋อแค่น้องๆเหรอคะ
เอาแล้วเราไม่ขึ้นเหรอพี่งั้นก็ต้องไปกับลูกเนี่ยเออ
ขึ้นเหรอ
มันไกลอยู่นะ
เดี๋ยวแล้วขากลับกลับยังไง
ก็เดี๋ยวนั่งตัวเดิมกลับมาค่ะ เดี๋ยวน้องก็กลับมาลงนี่
อ๋อ เอาไปแล้วเราจะนั่งอันไหน เรานั่งอันนี้ดีกว่า
เออได้อันนี้
ให้เด็กๆขึ้นอันนี้เนาะ
อ่า
โอเคค่ะ
เป็นสี่นะคะ
ค่ะ
หลงหลงหลง กลัว
อุ้ยพี่ เรานั่งเก้าอี้เนี่ยเสียวกว่ากระเช้าอีกนะจะบอกให้
เออนั่นแหละ work แล้ว
หนูกลัว
หนูนั่งกระเช้าแบบนี้ลูกนี่เห็นไหม
หนูนั่งกระเช้าแบบนี้
นี่เห็นไหมเห็นแบบนี้ไหม
เห็นเห็นเห็นแล้วแม่หนูพร้อมขึ้นแล้ว
อ่าเด็กๆขึ้นอันนี้
แต่หนูไม่พร้อมมันอันนี้ ไม่เสียวแต่ถ้าเป็นผู้หญิงกับแม่